بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين คนเราเนี่ยต้องประกอบอาชีพ فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله ละหมาดวันศุกร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายกันไปแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ส่วนใหญ่ถ้าหากว่าเราไม่มีหลักคิดไม่มีหลักความเข้าใจ ในการแสวงหาอาชีพแล้วหนึ่งเราจะมีความยากในการประกอบอาชีพสอง เราเหนื่อยเราอาจจะได้แต่ได้เพียงแค่ดุนยาไม่ได้ศาสนาไม่ได้อาคิเราะห์ วันนี้มีหลักการที่ทำให้เรานั้นเหนื่อยน้อยลงและได้ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ เชคอับดุลเราะห์มานอัสซะอดีท่านได้กล่าวว่า วะอัมมาอุมูรุนนาฟิอะตุฟิดดุนยาอันหนึ่งส่วนเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ในโลกดุนยานี้ เราทราบกันดีว่าเรื่องอัลลอฮฺรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอิฮริสอะลามายันฟะอุกะวัสตะอินบิลละห์ ท่านทั้งหลายจงแสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ คำว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็มีสอง หมวดหมวดแรกคือหมวดที่เป็นอาคิเราะห์โดยตรง สองหมวดที่เป็นเรื่องของดุนยา ฟัลอับดุ ดังนั้นบ่าวหรือคนคนหนึ่งนั้นลาบุดดะ ละฮูมินตอลิบิริซกีจำเป็นที่เขาจะต้องแสวงหาปัจจัยยังชีพริซกี นั้นในการแสวงหาริซกีทำอย่างไรให้เหมาะสมให้คู่ควรฟายัมบะกีอัยยัสลุกะอัมฟะอัลอัสบาบิดดุนญะวียะอัลลาอีกอติบิฮาลิฮิก็ที่ดีแล้วนั้นก็ให้เขานั้นเลือกแสวงหาปัจจัยที่เหมาะที่มีประโยชน์มากที่สุด อัมฟะอัสบาบ เหตุปัจจัยทางดุนยานี้ที่มีประโยชน์มากที่สุด อัลลาอิกะบิฮาลิที่เหมาะสมกับเขาความถนัดกับเขา เพราะว่าคนเราถ้าถนัดสิ่งใดก็ตาม ชอบทำสิ่งใดก็ตามจะทำสิ่งนั้นได้ดี พอทำได้ดีแล้วมันจะมีแรงบันดาลใจมีความมุมานะนั้นถ้าดีที่สุด ให้เลือกทำในสิ่งที่เรานั้นชอบแล้วก็ต่อยอดออกไป วะซาลิกาดังกล่าวนั้นยัคตลิฟุบิคตลาฟินนัสก็แตกต่างกันไปนะแล้วแต่คนทักษะของคนไม่เหมือนกัน บริบทแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่นั่นคือข้อแรกนะให้ทำในสิ่งที่มันเหมาะ นะ กับทักษะความสามารถของเราและบริบทของเราเราพูดได้ง่ายว่าทำสิ่งที่เราชอบแล้วก็ต่อยอดออกไป สองวะยักซุดะบิกัสบิฮิวะซะยิฮิให้มีเจตนาให้ตั้งใจในการแสวงหาของเขา ในการประกอบอาชีพของเขาเนี่ยตั้งใจอย่างไรล่ะอัลกิยามะบิวาญิบินัฟซิฮิ ยืนหยัด นะยืนหยัดหรือปฏิบัติตาม สิ่งที่เป็นวาญิบสำหรับตัวของเขา พูดง่ายๆคือได้หาเงินหาทองมาใช้ <coughs> เลี้ยงชีพตนเอง ได้กินได้ใช้อันนี้เป็นวาญิบที่จะต้องเลี้ยงดูตนเอง วาวาญิบิมันยะอูละฮูวะมันยะกูมิบิมุนะติฮิและนำมาเลี้ยงนะเป็นนะฟะกะห์ที่เป็นวาญิบค่าใช้จ่ายกับผู้ที่ตนเองนั้นต้องรับผิดชอบจากลูกกับภรรยากับพ่อกับแม่ นั่นให้มีเนียดเจตนาแบบนี้นะมันจะทำให้สิ่งที่เราเหนื่อยสิ่งที่เราได้แสวงหาเนี่ย ได้ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ สาม ว่ายันวีและให้เขาเนียด อัลกะฟาฟะเนียดว่าเพื่อให้มีความพอเพียง วะลิสติกนะอะ และให้มี ความ เพียงพอ กะฟาฟ คือไม่ต้องไปขอใครอ่ะอิสติกนะคือความพอเพียงมันความหมายจะใกล้เคียงกัน บิตอลาบิฮิอานิลคอลกิที่จะไปขอคนอื่น ที่จะไปขอผู้คน นะเพราะศาสนาของเรานั้นให้เรานั้นได้ยืนลำด้วยกับลำแข้งของตนเองอันนี้ดีที่สุด ศาสนาเราสอนว่าถ้าไม่จำเป็นแล้วนั้นไม่ให้ไปขอ ให้เนียดแบบนี้วันนี้ที่เราทำที่เราเหนื่อยที่เราแสวงหาริสกีก็เพราะเพื่อให้เราได้ยืนด้วย ลำแข้งของตนเอง เช่นเดียวกันเลยนะในการเนียดเจตนาในการทำมาหากินเนี่ย วะกะซาลิกะยันวีบิสะญิฮิวะกัสบิฮิตะฮซีละ มาตะกูมุบิฮิอัลอุบูดียะตุอันมาลียะ ให้มีเนียดเจตนาว่าเพื่อแสวงหา นะสิ่งที่ จะใช้ตะกูมนะแปลว่ายืนจะแปลว่าสิ่งที่จะใช้ในการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นทรัพย์ ง่ายๆก็คือว่าอ๋อมีเงินมีทองมาเนี่ยเพื่อได้ไปทำอุมเราะห์เพื่อได้ไปทำฮัจญ์ เพื่อได้ออกซะกาตเพื่อได้ทำซอดะกอฮ์ซึ่งเรียกว่าเป็นอิบาดะห์อันมาลียะห์ เพื่อให้ได้ทำสิ่งนี้ ถ้าเราไม่มีเงินพอเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะทำซอดะกอฮ์ทำซะกาต ออกไปงานน้ำชาออกไปงานมัสยิดงานสุเรานะ นั้น ให้มีเนียดเจตนาแบบนี้ด้วย มีนัสซะกาตที่วะซอดะกอฮ์ซึ่งอิบาดะห์ที่เป็นทรัพย์เนี่ย ก็คือเช่นซะกาตเช่นการทำซอดะกอฮ์ วันนะฟะกอตอัลค็อยรียะห์อัลคอซะฮ์วัลอามะห์ การนะฟะกอฮ์ค่าใช้จ่าย หรือว่าการบริจาค ในหนทางในวิธีของความดีเช่นองค์กรมัสยิดต่างๆมิมมายะตะวักกอฟุอะลัลมันซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีทรัพย์มีเงินถึงจะทำได้เนี่ย เช่นเดียวกันเลย วะยักซุดุอัลมุกาซิบะอัตฏอยบะให้เขามีเจตนาในการทำหากินนั้นเจตนาที่จะมีอาชีพที่ดี ที่สุจริตมากาซิบอัตฏอยบะมีเจตนาว่าเพื่อประกอบอาชีพที่สุจริต มุตยันนิบันลิลมากาซิบอัลคอบีซะอัลมุฮัรรมะ เพื่อให้ได้ห่างไกลทิ้ง การประกอบอาชีพที่ทุจริต คอบีซะอัลมุฮัรรมะที่น่ารังเกียจที่ฮารอมก็คือที่ทุจริต นั้นแม้ว่า มันจะเหนื่อยมันจะลำบากอย่างไรก็ตามก็ขอให้ได้เป็นอาชีพที่สุจริตอิสลามสอนแบบนี้ ฟะมาตาแกนะ <coughs> ตอละบุลอับดิวะซะยุฮูฟิดดุนยาลิฮาซิลมะกอซิดอัลญะลียะห์เมื่อใดก็ตามที่บ่าวผู้นั้น ได้แสวงหา ได้มีความเพียรพยายาม ในการประกอบอาชีพโดยมีเจตนาที่สูงส่งดังกล่าวมา วะซาละกะอัมฟะอะตอรีกิน และเขาได้แสวงหาแนวทางที่ดีที่สุดในการประกอบอาชีพ ยะรอฮุมุนาซิบันลิฮาฮีที่เขาเห็นว่ามันเหมาะสมกับเขาเนี่ยก็คือตามที่เขาชอบ ผลจะเป็นอย่างไรล่ะกานัตฮารอกาตุฮูวะซะยุฮู จะปรากฏว่าการเคลื่อนไหวของเขาความเพียรพยายามของเขาความเหนื่อยของเขาเนี่ย กุรบาตันอันนี้เป็นความใกล้ชิด ยะตะกอรบุอิลัลลอฮิบิฮาที่เขาจะแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นผลบุญง่ายๆ เป็นผลบุญด้วยทำแบบนี้ อันนั้นให้เราได้ใส่ไปในขณะที่ประกอบอาชีพ อย่ามีเนียดเพียงว่าให้เหนื่อยให้ได้มาเพื่อกินอยู่ สุขสบายไป เพียงแค่ดุนยานี้ไม่ให้เราเชื่อมไปอาคิเราะห์ให้ได้ใช้ดุนยาที่เรามีอยู่นี่แหละไปอาคิเราะห์ให้ได้ เนี่ยเจตนา เพื่อไปอาคิเราะห์เราก็จะได้ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บารอกะห์และความจำเริญกับการประกอบอาชีพของเรา เราก็จะเห็นได้ว่าเอานั้นศาสนาของเราเนี่ยส่งเสริมให้เรานั้นได้ประกอบอาชีพที่เหมาะกับเราเป็นอาชีพที่สุจริต แล้วก็เหนืออื่นใดคือมีเจตนาเนี่ยเจตนา เนียดความตั้งใจเนี่ย เพื่อสิ่งนั้นได้ประกอบอิบาดะห์กับอัลลอฮ์เพื่อแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เนี่ย เสร็จแล้ว อีกข้อหนึ่งซึ่งมันมีความสำคัญมากเลยนะ ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะดีท่านได้กล่าวว่า มินตะมามิซาลิกะและส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่มีความสมบูรณ์ ซึ่งเราอาจจะขาดตกบกพร่องไป ในการประกอบอาชีพนะนั่นคืออะไรล่ะไอยัตตะกิละอัลอับดุอะลา ลาอัลลายัตตะกิละอัลอับดุอะลาฮาวลิฮิวะกุวะติฮิ บ่าวคนนั้นหรือคนคนนั้นขณะที่เขาได้แสวงหาเนี่ยอย่าได้มอบความสำเร็จ อาลาฮาวลิฮิกับการเปลี่ยนแปลงของเขาวะกุวะติฮิและ ความสามารถของเขา ว่าซากาอิฮีหรือว่าความฉลาดของเขาว่ามะริฟะตี ความรอบรู้ของเขา ว่าฮัซกิฮีหรือว่าทักษะความสามารถของเขา บิมะริฟะตินอัสบาบว่าอิดารอตีโดยในแง่ที่เขานั้นรู้ปัจจัยต่างๆแล้วก็มีความรู้มีความเฉลียวฉลาดในการบริหารจัดการ บ้านยิ่งไปกว่านั้น ยัสตะอีนุบิร็อบบิฮิให้ขอความช่วยเหลือกับพระผู้เป็นบาลของเขามุตะวักกิลันอะลัยโดยหนึ่ง มอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่เราคือทำขอดุอากับอัลลอฮ์แล้วก็มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอญิยันมินฮูโดย หวังมินฮูไอมินัลลอฮ์หวังความสำเร็จหวังกำไร จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังว่าอย่างไรล่ะ มาฟูลุมบิให้กับรอญิยัน ไอยายซะรอฮูให้อัลลอฮ์นั้นให้พระองค์นั้นมีความง่ายมีความสะดวก เลไอซารินอุมูรกับ เรื่องแนวทางต่างๆที่มันง่ายที่สุด ว่าอันยาฮาฮู และขอให้อัลลอฮ์นั้น นะ ว่าอันยิฮินะอัตอบะคำว่าเลไอซริฮีนะให้ง่ายให้สะดวกในวิธีที่ง่ายที่สุดว่าอันยิฮิและแนวทางที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด สั้นกระชับมากที่สุดแล้วก็ให้ได้ความสำเร็จมากที่สุดขอกับอัลลอฮ์นะอันนี้เป็นจิ๊กซอว์ที่เราอาจจะปล่อยปละละเลยแล้วก็ข้ามผ่านไป หลายครั้งที่เราโฟกัส ความสำเร็จเราเนี่ยกับทักษะความสามารถของเราเพียงอย่างเดียว เราก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ไม่ได้ connect ไม่ได้ไปเชื่อมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าที่ควร มันทำให้ปัจจัยของเรานะบางครั้ง เนี่ยประสบความล้มเหลวหรือบางครั้งอาจจะได้กำไรมานะ <coughs> ความสำเร็จแต่เป็นความสำเร็จที่มันเปราะบางแล้วก็ไม่ยั่งยืนเนี่ย อันนั้นหลักของเรานั้นอย่าลืมหลักการข้อนี้เลย ได้ทำยะฮริสอาลามายันฟะอุกะแสวงหา ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทักษะความสามารถของเรา วัสตะอินบิลละห์ขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยการขอดุอากับอัลลอฮ์โดยการตะวักกัลกับอัลลอฮ์ วะอักรบิฮาและขอให้พระองค์นั้น <coughs> มีความง่ายมีความสะดวกสิ่งที่มันใกล้เคียงที่สุดเนี่ยมันสั้นที่สุดกระชับที่สุด ตัฮซีลันลิมรอดีให้ได้รับจุดประสงค์ ขออัลลอฮ์หนึ่งขอให้ง่าย สองขอให้ ประสบนะให้ประสบความสำเร็จมากที่สุด แล้วก็สั้นกระชับที่สุด นั่นคือขอกับอัลลอฮ์ในแง่นี้ วะยัสอาลุร็อบบะฮูและเขาให้เขานั้นวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ขอว่าอย่างไรล่ะไอยุบาริกะฟีฮิริซกิฮิขอให้อัลลอฮ์ทรงประทานบารอกะห์ความสิริมงคลในริซกีที่ได้รับมาเนี่ยอันนี้ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แล้วถามว่าแล้วเราสังเกตได้อย่างไรว่าริสกีที่เราได้รับมาเนี่ยมีบารอกะห์ ฟะอาวะลุบารอกะติริสกี สิ่งแรกที่ถือว่าเป็นบารอกะห์ในริสกีความจำเริญในริสกีนั้นคือ หนึ่ง อายะกูนะมุอัสซิซันอะลัตตักวา ให้ริสกีนั้นสิ่งที่ได้รับมานั้นเป็นพื้นฐาน นะให้ได้รับการตักวา ความยำเกรงกับอัลลอฮ์ให้ริสกีที่ได้รับมานั้นเป็นริสกีที่ทำให้เรานั้น ได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ได้บริจาค วะนียะตุศอลิฮ์แล้วก็สังเกตได้คือเรามีเนียตเจตนาที่ดี สองวะมินบารอกะติริสกีริสกีที่มีบารอกะห์นั้นคือไอวัฟฟิกัลอับ ไอวัฟฟิกัลอับดะ ไอวัฟฟิกะ อัลอับดุ ลิวัฎอิฮิฟีมวาฎิฮิอัลวาญิบะห์วัลมุสตะฮับบะห์ คือเขาสามารถ บ่าวคนนั้นสามารถที่จะมีความสำเร็จนะในการที่จะปฏิบัติวัดศัพท์เดิมไปว่าวางก็คือในการปฏิบัติ ในที่ที่ของมัน ไม่ว่าจะเป็นที่ที่ที่เป็นวาญิบหรือเป็นของสุนัต คือริสกีที่ได้รับมาหนึ่ง ริสกีได้รับมาอันนี้เงิน นะริสกีมาค้าขายครบรอบปีอันนี้ เราจะต้องวาง อาชีพของเราคือต้องออกซะกาตวาญิบอันนี้ สองมุสตะฮับบะห์ถึงแม้ว่า ยังไม่ครบปีเลยแต่เราสามารถที่จะทำมุสตะฮับบะห์ทำบริจาค สิ่งที่เป็นสุนนะห์ได้เนี่ยก็ซอดาเกาะห์ช่วยเหลือคนอันนี้คือความหมายแบบนี้ที่ริสกีเมื่อมีริสกีเนี่ยแล้วต้องเป็นริสกีที่ต่อยอดไปอาคิเราะห์ให้ได้ เช่นเดียวกันเลยว่ามินบารอกะติริสก์ส่วนหนึ่งจากริสกีที่มีบารอกะห์นั้นคือ อัลลายุนซิลอับดุ อัลฟัฎละ ฟิลมุอามะละห์ นั่นคือ คนคนนั้นจะต้องไม่ลืม นะ เขานั้นจะต้องไม่ลืมอัลฟัฎละฟิลมุอามาละห์ สิ่งที่มัน ประเสริฐสิ่งที่มันดี ฟิลมุอามาละห์ในภาคมุอามาละห์ในภาคการปฏิบัติกับสังคมกับคนอื่นเนี่ย กามากอละตะอาลาดังโองการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงตรัสว่าวะลาตันซาวุลฟัฎละบัยนะกุมท่านทั้งหลายนั้นอย่าได้ลืม อัลฟัฎละบัยนะกุมความล้นเหลือความประเสริฐ อยู่ที่อยู่ระหว่างกับพวกท่าน เอาแล้วมันทำอย่างไรล่ะ ไม่ลืม สิ่งที่มันมีความประเสริฐสิ่งที่มันล้นเหลือระหว่างพวกท่านบิตตัยซีรอะลัลมูซิริน โดยการท่านนั้นให้ความง่ายความสะดวกกับคนที่ มีความยากลำบาก นะเช่นคนยืมเงินไป เขายังไม่มีก็อย่าเพิ่งไปเร่งรัด นั่นคือความหมายแบบนี้เลยอย่าลืมสิ่งที่เราควรที่จะให้อัลฟัดความ สิ่งที่มันเกินสิ่งที่มันฟัดสิ่งที่มันเกิน สิ่งที่ความดีที่มันเกินจากความดีที่มันมีอยู่แล้วให้เขายืมไปเนี่ยมันดีอยู่แล้ว เสร็จแล้วพอเขามีความลำบาก นะเราก็ไม่ รีบไม่ เร่งรัดในการใช้หนี้ สองวะอินซารุลมุอซิรีนเช่นเดียวกันการรอคอย รอคอยกับคนที่มีความยากลำบากคือไม่เร่งรัดนะ อันไหนที่เราช่วยได้เราช่วย อันไหนที่เรารอได้เรารอ วัลมุฮาบาติ อินดัลบะอิวัชเราะเช่นเดียวกันเลยนะความอารมณ์อร่วย เนี่ย ความถ้อยทีถ้อยอาศัยในขณะที่ซื้อขายเนี่ยนิดๆหน่อยๆแล้วก็ให้แถมบ้างอะไรบ้าง อันนี้ถือว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีความสำคัญแสดงว่าบารอกาตที่ได้มาเนี่ยริสกีซึ่งนี้เรื่องสำคัญนะ บางครั้งในการค้าในการขายเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่มีหลักการศาสนาเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าปักธงว่าให้กำไรได้มากที่สุด อิสลามไม่ได้สอนแบบนั้นนะ อิสลามสอนบอกว่าให้เราถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าไปข่มอย่าไปรีดนาทาเรนกับคนที่มีความลำบากคนจะมาขายที่ เขามีความเดือดร้อนเราเห็นโอกาสว่าเขาเดือดร้อนมาเนี่ยก็ข่มก็พยายาม กดราคาเขา ให้เขาได้ขายในราคาที่ต่ำสุดอิสลามไม่ได้สอนแบบนั้นนะที่ดีแล้วนั้นให้เราเอารุ่มอร่วยเห็นอกเห็นใจเขา สิ่งที่มันเกินมาคือสิ่งที่มันได้รับมาที่เราเป็นมองไม่เห็นนั่นคืออะไรบารอกะห์ที่เกิดขึ้นมานะ อัลลอฮ์ให้ทรัพย์ที่ได้มาถึงแม้ว่ามันอาจจะน้อยกว่าที่เราควรจะได้ก็ตาม แต่เราให้มีความอารมณ์อร่วยในเรื่องนี้เนี่ยอัลลอฮ์ให้บารอกะห์ความเพิ่มพูนนะ หลายๆคนไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้นะ ค้าขายนั้นจะเอากำไรมากที่สุด อันนั้นไม่ใช่อิสลาม แสดงว่า บารอกะห์ในริสกีเนี่ยไม่มีขาดไปนะ บิมาตะยัสซะรอ โดยการที่เขาเอารุ่มอร่วยนั้นในสิ่งที่เขาสะดวก มินกอลิลินเอากะซีรินไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตาม แล้วก็ให้ตามที่เรามีอยู่ตามเห็นควรว่าคนนี้ให้อะไรอย่างไรแล้วก็ตามขณะที่เรามีอยู่ในขณะนั้น ฟาบิซาลิกาด้วยกับดังกล่าวนั่นเองยานาลุลอับดุค็อยรอนกะซีรอมันทำให้บ่าวผู้นั้นได้รับความดีอันมากมายเนี่ยได้ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ แล้วก็เราก็สังเกตนะใครที่ทำการค้าขายลักษณะดังกล่าวเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ มีบารอกะห์มีความเพิ่มพูนนะ ริสกีที่อัลลอฮ์ให้มานั้นเป็นริสกีที่ให้ความดีกับเขาให้ความสุขกับเขาทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์นั่นคือเรื่องราวต่างๆที่มันใกล้ตัวเรา นะ ใกล้ตัวเราแต่บางครั้งเราอาจจะมองข้ามผ่านไปสรุปง่ายๆคือ ในการทำมาหากินในการค้าขายเนี่ย คือให้เรานั้น เนียดดุนยาเนี่ยไปอาคิเราะห์นะ คำสองคำที่มีความสำคัญมากเลยคือคำว่ากอยะห์กับคำว่าวะซีละห์นะ กอยะห์แปลว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดที่เราจะต้องไปนะไปเพื่ออัลลอฮ์อะไรก็ตามที่เราได้ทำนั้นให้มันตอบโจทย์คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ตอบโจทย์อัลลอฮ์ ให้ได้รับ ให้เป็นอิบาดะห์ที่จะแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้มากที่สุด ให้เนียดแบบนี้นะ เสร็จแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ วะซีละห์นะ มันจะเป็นสื่อ คำว่าสื่อคือเป็นการงานเป็นหน้าที่ เป็นวิถีชีวิตของเรานะไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นอาดะห์เรื่องอิบาดะห์โดยตรง <coughs> การทำซอดาเกาะห์การเรียนหนังสือการละหมาดอันนี้เป็นอิบาดะห์โดยตรงมันก็ต้องตอบโจทย์ว่าไปหากอยะห์เพื่อได้แสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ อันนี้ ถือว่ายากเลยนะบางทีเราไม่เคยได้ชัดเจนกันมากเท่าไหร่ในสิ่งที่เราได้ทำก็คือว่าคำว่ากอยะห์คือคำว่าอิคลาสนั่นแหละอยู่ในหมวดเดียวกันเลย นั้น พอมันไม่ชัดการทำซอดาเกาะห์การเรียนหนังสือพอไม่ชัดคือไปอาคิเราะห์ ไปหาอัลลอฮ์อย่างชัดเจนแล้วมันทำให้ แรงบันดาลใจขาดไปแล้วสองบารอกะห์ความจำเริญไม่เกิดขึ้นมา ข้อที่สองคือสิ่งที่เป็นอาดะห์คือวิถีชีวิตของคนเราคนเราต้องทำอาชีพคนเรานั้น จะต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพ นั้นในวิถีชีวิตของเราในส่วนนี้เนี่ย ก็ให้เรานำสิ่งนี้ซึ่งเป็นอาดะห์อันนี้ให้ไป ตอบโจทย์กอยะห์ให้ได้ซึ่งเราสามารถจะทำได้เลยโดยการเนียดเจตนาซึ่ง ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะดีเนี่ยได้ชี้แนะให้กับเราเนี่ยคือเนียดเจตนาดี ไม่ว่าการให้เราได้พอกินจะต้องมาขอใครมีเงินเหลือ ไปทำที่ได้ซอดาเกาะห์ได้ทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ ในเรื่องการทำมาหากินของเราอยู่แล้วนั้นก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย ซึ่งแต่เหล่านี้นั้นมันเป็นวิถีของอิสลามนะซึ่งมันทำให้เราเนี่ยได้รับความดีทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ขอให้สิ่งนี้มันอยู่ในวิถีชีวิตของเรา และเราจะเห็นถึงความต่างที่เกิดขึ้นกับเราคือเราจะได้ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ ศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน